さよなら黒โอรุท้องทะเลสีครามริบระยับตา แดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
จำเพื่อนๆกำลังจะไปตี้กันครับ แต่ว่าพี่หวานไม่กินครับ เพราะว่าพี่หวาน กินมันผิดเวลา กินดึกแล้วเดี๋ยวมันปวดท้อง ก็เลยนั่งกินกินจืดเบาๆไปก่อนครับ เพื่อนเขาจะตี้กันครับ ในตี้ก็จะมีมิวสิกปูเป้ น้ำใส น้ำหนึ่งออนตอนนี้ออนเป็นแม่ครัวหัวป่าอยู่นะคะ หั่นผักอยู่ แล้วก็คุณไข่ แล้วก็จะมีน้องจ๋าด้วยป่ะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
พี่หวานพี่หวาน
ว่าว่าว่า
ฝากก่อนนะครับ <laughs> ขอแบบไปช่วยเพื่อนจัดเตรียม
เฮ้ย เฮ้ย สองกล้องคือไงเนี่ย มาอยู่กล้องมิวสิกให้หน่อยดิเนี่ย
โอ้โห ทำไมมัน
ทำไมมันขาวไหมหรือหรือหรือเราต้องเช็ดกล้องก่อน
ทำไมมันหมอกลงอะไรขนาดเนี้ย
เออ ใช่
เออกินอะไรเธอไม่กินกับเรา
ก็ของเธอมันหนักแล้วฉันปวดท้องอ่ะ มันก็กินได้แค่เนี้ยเบาๆอ่ะเออ
เฮ้ยเพื่อน
เอาอะไรเพื่อน
เสียงเริ่มหายอีกแล้วว่ะ
เอาแล้วทุกคน อันนี่คืออะไร นี่นี่คือต้องคุยสองกล้องเหรอ เดี๋ยวมิวสิกมานะครับ นี่ต้องคุยสองกล้องเหรอ ยังไงเนี่ย ฮัลโหล
ทุกคนเมื่อคืนแบบ
อืม ยังไงเป้
เสียงหาย
เออ
แล้วก็ panic มาก
กลัวว่าจะเป็น
กลัวเป็นโควิด <laughs> แต่ว่าแต่คือเมื่อวานอะเมื่อวานตอนเช้าก็ตรวจแล้วมันก็ไม่เป็น
อืม
แต่แค่เมื่อคืนนะคือเราอะ
เราคุยกันยันเที่ยงคืนพู่ดพูดบอกเขาไปปูเป้
ใช ใช่แล้วคุยกันยันเที่ยงคืนก็เลยไม่มีเสียง
อืม
แบบจะอาบน้ำแล้วร้องเพลงเงี้ยเสียงไม่ออก เพราะอย่างนั้นก็เลย panic เลย panic เลยแบบอะยังไงยังไงไปกินน้ำก็ยังไม่มีเสียง
เขาบอกว่าหั่นโหดเหมือนกดเขียงเจ๊อองฟอง
เฮ้ยได้ยินเหรอ
เจ๊อองฟองเสียงหั่นผักดังมายันเนี่ยนะคะ เจ๊อองฟอง
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
หรือหนูจะไปเป็นคนสถานการณ์ตามติดสถานการณ์ตั้งตี้
ตามติดสถานการณ์นะอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะพี่หวานผักกาดหอมผักจะเอ๊ะ
ประกาศขาว
ผักกาดขาวที่พี่ไข่หั่นออกมานะคะหั่นเสร็จปุ๊บพี่ไข่บอกคีมี่โนโตะงงงงมาก
ครับกับอะไรนะได้ได้
เราโชว์ได้ไหมคะเชฟเสียโชว์ได้ใช่ไหมว่าเราแบบกำลังหั่น
หั่นผักกาดขาวอยู่ค่ะ
หั่นผักกาดเป็น
หั่นหั่นผักกาด
ก็หั่นอันนี้ใช่ไหม ที่จริงอ่ะก็คือล้างแต่ว่าอันเนี้ยก็หั่นอย่างนี้ไปเลย สามอย่างเงี้ยหมุนแล้วก็อย่างเงี้ยมันก็จะสวยกว่า
เอ้ยโอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นี่ครับ มันก็เราก็เราก็จะเป็นอย่างนี้
เก่งอ่ะ
เป็นเบบี้
เป็นเบบี้ผักกาด
โอ้ my god
นะครับ
ครับเชฟ
เก่งอ่ะ
ครับเชฟ
ไปเก่งอ่ะถึงตาเราแล้วครับเชฟ
เดี๋ยวผมไปกระหล่ำปีก่อน ครับเชฟ
เป็นเป็นห้องใครกล้องไหน
ได้ได้ไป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 
ฉันกำลังอาบน้ำพอดี
สดานกลับมาแล้วนะฮะ
อุ้ยพี่แก้
โอ้ยพี่แก้
ว
ว พี่แก้วมา
พี่แก้วมา วันนี้ใช่ค่ะวันนี้มี member มาดู theater ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ก็คือพี่น้ำหนึ่งเอง
มีน้ำหนึ่งมีเปี่ยมแล้วก็มี เนยมา
อ่าใช่
ค่ะ ก็คือเพื่อนบอกว่าอยากให้มา entertain ฉันหน่อย <laughs> เพื่อนบอกว่ามา entertain ฉันหน่อยว่าได้เพื่อนได้เลย หน้าทีวีเลยพี่เกล หน้าเวที พี่ติ้วมือพี่ติ้วมือคิดถึงตะวันจะฮานาดาคิดถึงเหมือนกันค่ะ มือนี้ไม่มีใครจ้างค่ะมือนี้ตี้กันเองค่ะหนูว่าจะแค่ไปจอยๆแค่ขนมขนมเบาๆอาจจะไม่ได้ไปกินกับเขาหรอกเพราะว่าไม่ไหวอะหนักไปนางกินชาบูหมูกระทะกันเนาะใช่ใช่วันนี้ไม่เป็นเชฟหรอวันนี้ไม่เป็นค่ะวันนี้ปล่อยให้วันนี้มีเชฟใหญ่คุณไข่นะคะปล่อยให้คุณไข่มันเป็นเชฟนะคะในวันนี้
ไหนอยากดูแบบ final ว่ามันเป็นยังไง
กะหล่ำปีครับนี่คือ test ไม่แน่ใจว่าผ่านหรือเปล่า
ได้ค่ะชอบจังหวะหั่นเมื่อกี้มาก
ไข่น่ารักมากอะแล้วแล้วประเด็นก็คือมีดแบบกระจึ๋งหนึ่งอะอันนี้
นี่คือดอกไม้ค่ะ
น่ารักเนาะอันนี้ล้างยังไม่ล้าง
ใช่
เดี๋ยวเราไปล้าง
นี่ตะกร้าเราแบบนี่ไงนี่ไงพี่ออนอันนั้นนะกระชอนที่หนูใช้เมื่อกี้
เราว่าเขาไม่ไปดูความปลอดภัยในครัวก่อนเหรอคิดว่าทุกอย่างพร้อม ทุกอย่างกินได้ตะวันไม่ต้องไปช่วยเพื่อนเพื่อนสามารถทำได้ ผมเชื่อมั่นในตัวทุกคนนะผม
อุ้ยมีคนบอกขอวิธีจีบรองกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ หน่อยครับ ไม่มีค่ะไม่ โอ้ยเฉียบมา โอ้ย นั่นเอาแล้ว
บอกแล้วว่าชอบคนสื่อเพราะถ้าคนมาจีบจะไม่สื่อ
เออถ้าชอบเดี๋ยวไปจีบเองทำตัวให้ชอบสิคะ
เกมเป็ด
เธอต้องทำตัวน่ารักนะคะ เราเป็นคนน่ารัก
เชฟอองฟองมายืนยันหน่อยว่าคุณไม่ได้ทำครัวไหมทางกล้องหนึ่งและกล้องสองเร็ว อืมคุณไม่ทำครัวไหมนะครับ
ผมไม่ได้ทำครัวไหมครับ
โอเค เลิศ
ผมแค่หั่นผัก
เออ
ส่วนเรื่องของความไหม้ให้เป็นเรื่อง ของตี้
อันนี้คือจะเริ่มตี้กันยังคะเนี่ย
กำลังจะเริ่มแล้ว
กำลังจะเริ่มอ๋อ test หม้ออยู่ใครเป็นคน test เนี่ย
test สายอยู่
เนี่ยไหม้แล้วเนี่ย
ฮะ
ไม่ก็คือไม่ต้องกิน
ไม่คือไม่ต้องกินแล้วนะคะตอนนี้
เมนูอะไรหนูยังไม่รู้เลยนะเมื่อกี้หนูไปยืนดูอยู่ว่าเราทำเมนูอะไรคือมันมีแต่แบบผัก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 อ่ะก็เลยคิดว่าเนื้อน่าจะอยู่ตรงนู้นนะคะอันนี้ก็คือผัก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 หมดเลย
สาวสวยสองคนนี้นะคะเขามาทำอะไรกันอยู่คะ ฉัน
กินไก่ดิบ
กินไก่ดิบเหรอ
ไก่ดิบกำลังกินไก่ดิบ
กำลังกินไก่ดิบเหรอคะเพื่อน
ใช่ค่ะ
เอ้ยก็คืออ๋อน้ำหนึ่งก็คือต้องมานั่งหั่นไก่ตรงนี้
ใช่เดี๋ยวจะหมักไก่มันหมักยังไงวะเพื่อน
ไก่มันหมักยังไงฉันก็เลยตอบว่าก็เหมือนหมักหมูไง
แล้วหมักหมูหมักไงแล้วเธอหมักไงปูเป้หมักหมูหมักไง
เนี่ยซอสสีดำๆเนี่ยจะ
นี่อ่ะ นี่
เห็นไหมเห็นไหมเธอไม่เชื่อฉัน
เห็นไหมเออ
หอยนางรมบอก
จริงๆหมักแค่นี้ก็พอแล้วหรือว่าอันนี้ด้วยก็ได้พริกไทยให้มัน
นี
เออแล้ว
่
เออ
เห็นบอก
แล้วซีอิ๊ว
แล้วก็มีนิดนึงก็ได้
เอ
ซีอิ๊วต้องใช้ไหม
สามอย่างนี้ก็อร่อยแล้วอืม
อนี่
เฮ้ยเลิศนะ
เธอไม่เชื่อฉันเห็นไหม
เออ
ซอสหอย
คุณไม่เชื่อคุณปูเป้ได้ยังไง
ซอสหอยเหมือนจะผัดถั่ว
แต่เขาหมักอะเขาใช้นี้หมักกัน
เพื่อนทำอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอโอเค
หมักไก่หมักไก่ต้องหมัก
เฮ้ยต้องหมักก่อน
หมักนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวไก่ไม่มีรสชาติอุ้ยยำยำ
ไอ้ยา
กินไก่จืดเลยนะ
ยำบ่อยป่ะเพื่อน
อร่อย
จริงป่ะจริงป่ะ
ทำเองปะเนี่ย
ชิมหน่อยดิขอคำหนึ่ง
ทำเมื่อกี้ใช่ไหม
เธอชิมแล้วเหรอ
ทำทำเองเลย
เอ้ยจริงเหรอปูเป้ทำยำกินเอ
ทำ ทำเองจากถุง
ง ทำเองจากถุงนะคะเธอเมื่อกี้เธอชิมแล้วเหรอชิมแล้วเหรอ
ชิมแล้ว
จริงป่ะ
อร่อย
ให้ให้หั่นไก่เหงาไหม
อืมได้
อร่อย
คุณครับไก่ที่ไก่อันนี้มันมันมันเหมือนไก่ที่หมดใจเหมือนกันที่หมดใจปะครับ
ครับ
เฮ้ย
<laughs> เมื่อวานคุณเป็นคนพูดเองนะครับ
ใช่
ไก่ที่หมดจานก็เหมือนกับการที่หมดใจว่าสั้น
เออ ไม่เขาบอกคุณบอกว่าคุณต้องคุณบอกว่าต้องเราต้องกินไก่ให้หมดจาน
เราต้องกินไก่ให้หมดจานนะครับเพราะไก่ที่หมดจานมันดีกว่าการที่หมดใจครับ
อ๋อ
เออ
แล้วแล้วแล้วคือแล้วเนี่ยเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กแบบบึนบึนน่ะกับ
ไลฟ์โค้ดหนึ่ง
ใช่ใช่เด็กเบิร์นเบิร์น
ปูเป้เว้ยปูปูเป้มุกอะไรนะ
เป็นสายซิ่งอ๋ออะไรนะ
เมื่อวานตีมอะไรเด็กแว้นเหรอ
ไม่เป็นธีมอะไร
ไม่ใช่
ใช่สงกร
อ่ะ
ทีมสงกร
สงกรานต์
านต์
านต์เออ
แล้วพี่เขาแบบน่ารักมากเขาหาแบบคำคมมาให้สงกรานต์แต่ของฉันไม่มีเลยไอเกี่ยวกับสงกรานต์โดนจองไปหมดแล้วไอดอล
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
หลุไอดอลหลุท่านหนึ่ง
ผู้ประกาศข่าวท่านหนึ่งนะคะ
ไอดอลหลุท่านหนึ่ง
ก่อนนะครับคุณน้ำหนึ่งครับตอนนี้คุณมีมีเวลาเหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับเพราะว่า
สิบนาทีวะเพื่อนหิวครับ
ตอนนี้เพื่อนไส้กริวแล้วนะครับ
เพื่อนแบบ
ถ้าถ้าสิบนาทีต้องกินดิบนะคะ ต้องเสิร์ฟดิบนะคะเชฟ
แล้วแล้วเธอต้องหมักอะไรอ่ะ
เนี่ยเอาตะหวานเตรียมเลยนะอันนี้ถ้วยถ้วย
นี่ไงหยิบมาให้แล้วน่ะ
ช่วยหมักไง
ไฟหมักก็ได้นะ
หรือหมักน้ำมันหอยไหมน้ำมันหอย
ก็นี่ไงหมักน้ำมันหอยหน่อยนึงเออ
กี่สัดส่วนดีคะเชฟ
อย่างละหนึ่งไปก่อนอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าสมมติอะ
อย่างละหนึ่งถ้วยค่ะ
ฮะ
อย่างละหนึ่ง
เค็มนะ
ขวดอย่างละหนึ่งขวดค่ะเดี๋ยวหนึ่งขวดก่อนนะคะ
เออ
เออไก่
เฮ้ยเดือดแล้วเฮ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับคุณลงไปแล้วครับไปแล้วครับเออ เดี๋ยวของหวานตามไปนะครับผมเออก็คือวันนี้เราไปเดินเป็นแม่ครัวหัวป่าซึ่งมีเวลากันอยู่สิบห้านาทีเท่านั้นคือเมื่อกี้เนี้ยใช่ไหมหั่นหั่นไก่อยู่น้องจ๋าเดินมาเดือดแล้วครับทุกคนคือวิ่งแบบเดือดแล้วเดือดแล้ว แบบหนึ่งนะพี่กิ้วหนึ่ง
วันนี้จ้ะ
ฮัลโหล คือเมื่อวานหนูก็เห็นว่ามีว่าพี่แก้วอยู่แต่เห็นว่าพี่แก้วน่าจะทำเรียนแบบกันเออ
ฟิลเตอร์ด้วย อืม นี่ก็ยังทำอยู่
ใช่นี่ก็เลยแบบว่างั้นเราไม่รบกวนพี่แก้วแล้วกัน
เธอเราเมื่อกี้ฉันเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ปะน้ำหนึ่งกับตาไม่ใช่น้ำหนึ่งกับตาน้ำหนึ่งกับออยมันขึ้นไปตามฉันเลยแล้วฉันก็นั่งอยู่ที่ชักโครก
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ฉันได้ยินเสียงไม่มีคำว่าพี่นะสิ่งที่ได้ยินคือแก้ว
อ่ะอ่ะ แก้วเลยเหรอ
แก้วอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงกระซิบกระซิบอะแล้วแบบ
เออ อ่ะอ่ะ
มาจากไหนวะหรือว่ามาจากหน้าต่าง
เฮ้ยเฮ้ย
หรือมาจากหน้าต่างวะสักพัก
เออ เออ
ไม่กินอะไรอ่ะ
ตั้งใจฟังก่อนมันอยู่ในห้องเว้ยเสียงมันอยู่ในห้องพี่ไม่ได้ล็อกประตูมันเดินเข้ามาในห้อง
เอ้ย อ่ะเราก็เลยเปิดเข้ามา
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ลงเบคอนไปก่อนเพราะเมื่อกี้มันจะไหม้แล้ว
เมื่อกี้มันไหม้แล้วอะ
เออให้ให้ให้น้ำมันจากเบคอนมันออกมาก่อนเราจะได้ย่างต่อไปได้อย่างมีความสุข
อกไก่ต้องมีคนหัก
เอ้ยอกอะไรวะอกไก่ต้องมีคนหัก
อกไก่ต้องมีคนหมัก
เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เออ
อกหักต้อง
ต้องมีคนใหม่ เออ
อกไก่ต้องมีคนหักอกหมัก
อกหมักก็มีคนไก่
มีคนใหม่
ก็ประมาณนี้ละค่ะเดี๋ยวจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ เอ้ย คอนเทนต์ที่ไม่สามารถออกอากาศได้นะคะใช่ใช่เน็กไปแล้วจบการรายงานภาคสนามการตี้ในวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.